ผมไปอ่านเจอเรื่องราวดีๆจาก Forward Line อยากจะเอามาแบ่งปันให้ทุกคนได้ฟัง อาจช่วยให้คุณเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น ช่วยให้ชีวิตคุณมีความสุขมากขึ้น ช่วยให้คุณมีความสัมพันธ์กับคนรอบตัวได้ดียิ่งขึ้น ในเช้าวันหนึ่งภรรยาบอกกับสามีว่า วันนี้ฉันจะกลับบ้านไปเยี่ยมแม่ จะไปค้างสักคืนหนึ่ง แม่ไม่ค่อยสบาย คุณขับรถไปส่งฉันหน่อยได้ไหม ฝนตกหนักแบบนี้ไปรถโดยสารไม่สะดวกเลย สามีซึ่งหน้าบูดบึ้งมาตั้งแต่เช้าไม่ตอบภรรยา แต่กลับกระชากเสียงถามกลับไปว่า เมื่อวานเธอซื้อเสื้อใหม่มาใช่ไหม เธอเคยรับปากฉันแล้ว ว่าจะไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยเราต้องผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ส่งลูกเรียน ค่าใช้จ่ายเยอะแยะ ทำไมไม่ช่วยกันประหยัด ภรรยาพูดออกมาเสียงเบาๆ อย่างคนรู้สึกผิดว่า ที่แท้คุณโกรธเรื่องนี้นี่เอง ภรรยาก้มหน้าจัดเสื้อผ้าเงียบๆ แล้วบอกกับสามีว่า วันนี้มีรถโดยสารเข้าเมืองแค่เที่ยวเดียว ฉันคงต้องรีบไปแล้วล่ะ คุณไม่ต้องไปส่งฉันก็ได้ แล้วเธอก็ออกจากบ้านไป โดยที่สามีไม่สนใจเลยเพราะยังโกรธอยู่มาก ประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านไป สามีได้ยินเสียงเอะอะบนถนน จึงออกไปดูแล้วได้ยินผู้คนตะโกนว่า ฝนที่ตกหนักน้ำไหลเชี่ยวเซาะตลิ่ง จนสะพานเข้าเมืองได้ขาดลง มีรถเมล์คันหนึ่งตกลงไปในน้ำที่ไหลเชี่ยว สามีได้ยินดังนั้นจึงตกใจมาก จึงรีบวิ่งไปที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงแม่น้ำสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือ รถเมล์ที่ถูกเก็บกู้ขึ้นจากน้ำเหลือเพียงซากเหล็ก สัมภาระกระเป๋าต่างๆของผู้โดยสารกระจัดกระจาย มีการหามร่างผู้เสียชีวิตคนแล้วคนเล่าขึ้นมาจากแม่น้ำ ชายหนุ่มเฝ้ามองหาภรรยาของตนแต่ก็ไม่พบ เขาเสียใจแทบสิ้นสติ เฝ้าถามหน่วยกู้ภัยที่ทำงานอยู่ ว่าเห็นภรรยาผมบ้างไหม เธอใส่เสื้อสีแดงกางเกงสีดำ ทุกคนส่ายหน้าบอกว่าไม่เห็น เวลาผ่านไปจนเกือบเย็น กู้ภัยหยุดการทำงานเพราะนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาครบแล้ว จึงบอกชายหนุ่มว่าหักห้ามใจเถอะนะ ร่างของภรรยาคุณคงโดนน้ำพัดไปไกลแล้ว ชายหนุ่มเดินกลับบ้านเหมือนคนไม่มีวิญญาณ ร้องไห้ไปคร่ำครวญไปตลอดทาง ในใจของเขาเฝ้าแต่คร่ำครวญว่า ทำไมเราไม่ขับรถไปส่งเธอ เราไปต่อว่าเธอทำไมว่าใช้เงินฟุ่มเฟือย เสื้อตัวเดียวมันจะราคาเท่าไหร่กันแต่เมื่อกลับถึงบ้านคาดไม่ถึงว่า เห็นภรรยานั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร มีอาหารอยู่บนโต๊ะ ในมือเธอมีเสื้อกันหนาวเก่าๆตัวหนึ่ง ซึ่งเธอกำลังเย็บซ่อมชายเสื้อที่หลุดรุ่ยอยู่ ไปไหนมาคะ ภรรยายังพูดไม่ทันจบ สามีก็ตรงเข้าไปกอดเธอจนแน่น คุณเป็นอะไร ร้องไห้ทำไม วันนี้ฉันมัวเอาเสื้อไปคืนร้าน เสียเวลาอ้อนวอนให้เขารับเสื้อคืน เลยไปขึ้นรถเมล์ไม่ทัน อากาศจะหนาวแล้ว ฉันเลยรื้อเสื้อเก่ามาซ่อม ก็พอใส่ได้อีกหลายปี ฉันนี่แย่จริงๆ ของเก่าก็ยังมี ไปซื้อของใหม่มาทำไมก็ไม่รู้ เมื่อภรรยาพูดจบสามีกอดเธอแน่น พร้อมร้องไห้ที่เกือบสูญเสียคนรักไปอย่างไม่มีวันกลับมา เรื่องบางเรื่องเราโกรธจนลืมไปว่า มันไม่สำคัญเทียบเท่ากับความสุขของเราเลย เรื่องบางเรื่องไม่สำคัญเท่ากับความสุขของคนที่เรารัก เรามีเวลาในโลกนี้จำกัด เวลาที่ใช้ร่วมกันยิ่งจำกัด อะไรที่ไม่สำคัญมากพอ ก็อย่านำมาเป็นอารมณ์มากมายนักเลย โกรธเคืองกับเรื่องเล็กน้อยไปทำไม ศิลปะแห่งปัญญาคือความเข้าใจว่าควรเครียดกับเรื่องใด และควรผ่อนปรนในเรื่องใด อยู่อย่างเข้าใจผู้อื่นแล้วจะสุขมากขึ้น จะโกรธเคืองกันไปทำไม เพราะสุดท้ายก็ต้องตายจากกัน หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ผมจะทำคลิปแรงบันดาลใจดีๆมาแบ่งปันทุกคนอย่างสม่ำเสมอ หากต้องการให้ผมส่งคลิปแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปที่มือถือของคุณเมื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆ สามารถกดแอดไลน์ @นัทชัยโค้ดได้เลยครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไปอาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ